ถือว่าซ่อมไฟหนึ่งไฟสองไม่ดีพอไฟสามทั้ง
ครับชุ่มโคราชครับ
ขึ้น
รอหยอดเหรียญเครื่องไปชุ่มกัน
มีคนช่วยเอาซะหน่อย
นี่ครับผู้ช่วยมาจากนครศรีธรรมราชเลยครับ
จับกันเร่งถูกวิธีครับเหมือนพาราเจ็ตเลยจับ
กระเป๋านี่มันจะไม่เข้าใบพัดใช่ไหมพี่
ไม่เข้าไม่เข้า
ตรวจเช็คนิดนึงนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเสียครับโอเคครับ
โอเคครับ
เสียเอาสวยๆนะเสียอนุญาตนะ พร้อมบอกนะครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
เดี๋ยว
สุดยอดครับยินดีต้อนรับพี่โก้ครับ
พี่ชุ่มโคราชเดี๋ยวเจอพี่วุฒิโคราชบ้าง
นี่ครับ
พี่วุฒิเดี๋ยวเตรียมตัว
หยอดเหรียญครับหยอดเหรียญ